ในคลิปนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกท่านกับ jk นะคะ jk มาแนะนำ Honda City ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ปี ศูนย์สาม ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี i-dsi เกียร์ออโต้ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ สภาพแบบเดิมๆไม่เคยแก๊สด้วยนะคะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้ค่ะ ซื้อไปไปใช้งานกันได้เลยยาวๆนะคะ ราคาของรถยนต์คันนี้นะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ขายเงินสดนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดีค่ะ เงียบๆนะคะ ไม่ดังค่ะทุกท่าน ไม่ไอนะคะ ภาษีพรบปี หกหก มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยค่ะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เครื่องนิ่งๆนะคะทุกท่านเดินเรียบค่ะ สีสันรอบคันก็ยังโอเคอยู่นะคะ โดยรวมแล้วไม่น่าเกลียดค่ะทุกท่าน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่เคยแก๊สนะคะ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงเลยค่ะ ท่านใดสนใจสามารถโทรคุยกับผู้ขายได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ เจรจาต่อรองราคากันได้ด้วยตนเองเลยนะคะทุกท่าน พิกัดดูรถได้ที่ตลาดน้ำสำเพ็งสอง บางแคค่ะ ก่อนออกเดินทางไปดูรถนะคะ อย่าลืมโทรนัดกับผู้ขายล่วงหน้าด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ